กดดันตัวเองใช่ไหม
ทำงานกับ partner น้องคนนี้คือทำแล้วสบายใจมากเลยนะครับ
นิสัยที่เราเหมือนกันก็น่าจะเป็นความชิลนี่ด้วยนะครับ
ผมรู้สึกการ support แล้วครับการ support มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยส่วนใหญ่คือแบบหายากมากนะ
ก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่ไม่เล่นคอนเทนต์เลยทุกวันนี้เนี่ยผมใจฟูมากๆที่พี่เขาแบบยอมเปิดใจแล้วก็ยอมมาทำกับผม
สวัสดีครับผมเพิร์ธครับ
สวัสดีครับ ผมซันต้าครับ
นี่
เย่
สุดครับสุดจัดแบบนี้
มากกว่า partner ครับเป็นที่ปรึกษาที่แบบ
ได้สาระไหม
อันดับหนึ่งก็ได้สาระครับผมสาระบ้างไม่สาระบ้าง
โอเค
<laughs> ครับ
รู้สึกว่าทำงานกับน้องแล้วสุดมากทุกๆเรื่องครับเขาเป็นคนมี passion ในการทำงานเวลาจะเล่นก็เล่นสุดนี่แหละก็ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องเครียดรู้สึกว่าการทำงานแล้วมันไม่เครียดดีครับ ตอนแรกๆมันก็นิ่งกันเลยครับตอนนี้คือแบบ
ใช่
กวนจุดๆๆที่สุดกันเลย
มันสนิทใจ
ครับ
มันผมรู้สึกว่าพอได้เป็นตัวของตัวเองแบบเต็มที่แล้วไม่ต้องเก่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยากเล่นกับพี่เขา
ไม่ต้องเก่ง ครับผมว่าต้าเป็นคนไม่เห็นแก่ตัวด้วยอันนี้สำคัญมากเลยนะหมายถึงว่าพอทำงานแล้วเราต่างคนแบบอยากให้แบบแต่ละคนแบบดีที่สุดอะ
เนาะ ครับ เนาะ
มันเลยแบบเป็นสิ่งที่ดีมากครับมันหายากมากๆเลยกับอะไรตรงนี้ที่แบบทำงานตรงนี้อะไรนะครับ
อืม ใช่ครับ อืม
จริงแทบทุกอย่างเลยครับอย่างเรื่องสีเนี่ย
สีดำ
ดำต้องเป็นดำหมายถึงว่าบ้านผมทุกอย่างก็จะเป็นดำ
ใช่ เสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าจะเป็นสีดำ
สีดำหมดเลยก็
อะไรอย่างนั้น
หาคนยากมากเพราะส่วนใหญ่เขาก็จะมีสีกันอะไรนะแต่เนี่ยเป็นคนเดียวที่เอ้ยแม่งเหมือนเรามากแต่งตัวอย่างเสื้อยืดเห็นไหมครับ
ใช่ อืม ครับ
ใครจะไปคิดว่ามันจะมีพับแขนอะไรนะมันก็คล้ายกันอีกแบบ
เออ ก็ไปพับแขนเหมือนกันอีก
คนอื่นเขาไม่พับอะไรนะฮะ
ใช่ครับ
จริงๆต้าก็ชอบรถครับต้าแบบดูรถบ่อยอะไรนะฮะ
ความชอบ ให้ข้อมูลกับอืม
ผมชอบรถมาก
จริงเขาเป็นคนที่ชอบรถมาก
ใช่ครับ อะไรที่มีล้อนี่ได้หมดครับ กลมๆเพราะว่าต้าจริงๆก็เป็นคนเท่อยู่แล้วอะไรเนี่ยแล้วทำงานก็เลยจะไปทางเดียวกันเลย
รออืมครับผม ใช่ครับ
ใช่ครับ
เราก็จะชอบความมันความเท่เหมือนอะไรอย่างนั้น
ความเท่อะไรอย่างเช่นแบบไหนหนวดแมวสิหนึ่งที
แบบมีแต่ตุ๊
ไม่ใช่กู
<laughs> อันนี้หูแมวดี
อย่างของผมมันรู้สึกว่ามันไม่ได้ไปเครียดเหมือนสมัยก่อนแล้วไม่ได้ไป fix ตัวเองอะไร
ครับ
อยากทำอะไรทำ
อืม
มีความสุขมากเลยแล้วก็ได้
ไม่ไม่ไม่กดดันตัวเองใช่ไหม
ทำงานกับ partner น้องคนนี้คือทำแล้วสบายใจมากเลยนะครับก็จริงๆก็10
อืม
กว่าปีแล้วที่ทำมาแต่ ไอ้ช่วงนี้แบบทำอะไรแล้วก็มันทุกอย่างจริงๆจริงๆ
นี่ ผมว่าเติบโตขึ้น ในแง่ของความคิดแล้วกันครับก็เราไม่กดดันตัวเองเท่าเมื่อก่อนครับผมช่วงนี้ก็รู้สึกว่าทำงานด้วยความชอบจริงๆความมันอะไรอย่างงี้ผมรู้สึกว่า
ความชอบ
พอทำงานแล้วไม่กดดัน มันสบายใจมัน ที่จะได้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ผมรู้สึกว่าตอนเด็กๆเราไปจริงจังกับทุกเรื่องครับคือตอนนี้มันมีความจริงจังไหมมันจริงจังเราอยากทำให้ดีที่สุดแต่แค่ลดความซีเรียสความเคร่งครัดเนี่ยหมายถึงว่าอย่าไป fix กับมันว่าต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้อะไรนะครับ
ไม่กดดันตัวเองจนเกินไป
คือเราอยากทำอะไรเราทำเลยทำลงไปแบบตั้งใจแล้วก็เต็มที่ครับบางทีแบบการอยู่ในลู่ในทางแบบอยู่ในกฎในเกณฑ์ทุกอย่างมัน fix เกินไปมันก็ทำให้เราเครียดได้อะไรนะครับ
มันก็ ใช่บางทีก็อึดอัด
คือ
บทที่จะเล่นเราก็เล่นแต่บทที่จะจริงจังเราก็จริงจังทั้งคู่อันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยใช่ครับผมถ้าเราทำออกไปแล้วมันไม่ดีมันก็จะ
เล่นครับ จริงจังครับ ใช่ ก็
จิตตก
ยังไงยังไงอยู่
ใช่ครับผมก็เลยรู้สึกว่า ตอนช่วงนั้นกดดันมากแต่ช่วงนี้ก็รู้สึกดีขึ้นมากเพราะว่าได้มาเจอพี่
ครับ เออ
ใช่ <laughs> ก็มีคติแบบ life is free อะไรอย่างนี้
ซุย
ก็ช่วยทำให้แบบผมแบบเบาลงได้เยอะครับผม
ครับ
หนักที่สุดของผมน่าจะเป็นตอนไปประกวดที่เกาหลีครับผม
อืม
ก็ตอนนั้นรู้สึกว่า ด้วยความที่เราเป็นคนต่างชาติเราไปอยู่ที่บ้านเมืองเขาภาษาเราก็พูดไม่ได้
อืม
ค่อนข้างกดดัน ในตรงนี้นิดหนึ่งใช่ครับ แต่ถือว่าเป็นประสบการณ์ของชีวิตที่ดีมากๆถ้าเราไม่ได้ไปตรงนั้นเราก็อาจจะไม่ได้เรียนรู้ ประสบการณ์นี้เลยตอนนั้นผมใช้ความคิดว่าเราเลือกแล้วครับ
อืม
เราเลือกสิ่งนี้แล้วเราเลือกที่จะทำมันแล้วเราเลือกที่จะมาแล้วอะ
อืม
เราก็ต้องทำให้มันทำให้สุดเท่าที่เราจะทำได้ต่อให้มันจะเหนื่อยต่อให้มันจะกดดันแค่ไหนผมก็อยากทำให้มันออกมาดีที่สุด
อืม แรกๆตอนเข้าวงการเมื่อ7-8 ปีที่แล้ว
อืม
รู้สึกโอ้โหไม่ชอบเลยมันอะไรอะไรวะเนี่ยอะไรนะ
อืมเป็นสิ่งแปลกใหม่ใช่ไหม
คือเป็นสิ่งแปลกใหม่ผมเป็นคน โลกส่วนตัวสูงครับตอนสมัยก่อนนะครับเป็นแบบ introvert แบบจ๋าๆเลย
ขี้เขินด้วย
ขี้เขินด้วยแล้วแบบโอ้โหจำได้ไป เหมือนกับ สัมภาษณ์รอบแรกๆที่อะไรสักอันหนึ่งอะไมค์เต็มเลยโอ้โหตื่นเต้นที่เป่งเลยกล้องเลยปั๊บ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 นะ แบบมันคือแบบโลกใบใหม่แล้วมันตื่นเต้นมากก็รู้สึกไม่ชอบมากครับตอนช่วงนั้นตอนเด็กๆมาดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ
<laughs> เออเข้าใจเลยอะ อืม ผมเป็นการกินแล้วกันจะไม่กินของที่มีโซเดียมเยอะ
อ๋อ ใช่นี่เขาเป็นคน fix มาก
หรือว่าอะไรที่เค็มๆหรือว่ามีรสชาติที่แบบจัดจ้านผมจะไม่แตะเลยครับผม
โอ้โห อ่า
เราแค่เลือกกินสิ่งที่แบบ กินแล้วจะไม่รู้สึกผิดกับตัวเอง
จริงๆอ่า get
ใช่ครับ
ผมไม่ชอบคนมาตีกรอบผมครับ
อืม
นี่แหละพูดก็เหมือน relate กันตะกี้ครับแบบเหมือนถึงว่าแบบ ต้องเป็นแบบนี้นะเหมือนมาจับเราเป็นตัวละครตลอดเวลาเนี่ยผมไม่ชอบฮะ
อืมมันกำหนดกรอบให้เราใช่ไหม
ใช่ ไม่ชอบถูกบังคับใช่พี่
อยากยืนอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตที่มีคนดูเยอะๆ
อืม
ครับกับเพื่อนๆเราอะไรอย่างนี้อาจจะเป็นกับวงหรือกับพี่เพิร์ธ
ครับ ครับ
ก็ได้หมดเลยครับใช่
พยายามจะทำให้ดีที่สุด
หล่อเลย
ใช่
ครับอืมอืมอืม
ก็แบบเหมือนอาต้าแหละก็แบบอยากมีอยากแบบขึ้นวงอยากอะไรแบบนี้
ครับ
ของผมนี่น่าจะ Perth Santa Time Stopper Fan Con อันนี้แหละครับเพราะว่าเนี่ยคุยกันแบบ
แฟนคอน จริงฮะ
เยอะมากวันนั้นนั่งประชุมกันเกือบถึงเที่ยงคืน
เกือบไม่เกือบแบบเที่ยงคืนเลยครับก็
เที่ยงคืน ครับ
เป็นอีกหนึ่งความ
เป็นโปรเจกต์ใหญ่อีกอันหนึ่งที่ต้องทำให้ได้เลยสำหรับผมนะ
ใช่ครับ จริงผมก็เหมือนกันครับผม Perth Santa Time Stopper Fan Con ครับเป็นงานที่เราไม่เคยคิดเลยว่า
ครับ
จะมีโอกาสได้มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยาก ทำตรงนี้ให้ดีที่สุดต้องขอบคุณผู้ใหญ่จริงๆนะครับผม
ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณพี่ๆทุกคนเลย
ที่ให้โอกาสใช่ครับผม มัน represent หลายมุมของพวกเรามาก
ใช่ครับแบบถ้าใครแบบเห็นใน LOL มันก็จะมีแค่2โชว์มันก็ยังไม่ได้เป็นตัวตนเพิร์ธแซนต้าแบบจริงๆครับ
ใช่
อันรู้สึกว่ามันใส่
มันจะขยายความเข้าไป
การเป็น ใช่เป็นตัวเราทั้งหมดครับ
ใช่
แล้ว
จะมีมุมอื่นบ้างที่ไม่ใช่ที่นอกจากมุมเท่อะไรอย่างนี้ก็อาจจะมีแบบมุมน่ารักมีมุมปั่นๆตลกๆอะไรอย่างนี้ใช่ครับผม
ใช่ น่ารักอะไรบ้างจึงซึ้ง ปั่น ครับ
ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะได้ทำความรู้จักกับเพิร์ธแซนต้ามากขึ้นครับ
ใช่ครับ อะไรดีเป็นเพิร์ธแซนต้า The Devil is Born เลย
Is born
ก็
ก็มันจะ
มันก็ดูเอ๊ะแปลกๆมันก็จะแปลกๆเพราะแบบบางที่แบบ
ปีศาจกำเนิดแล้ว
devil มันดูเป็นสิ่งที่มันไม่ดีใช่ไหมแต่จริงๆภาพเรามันน่ารักดี
ไม่ดี
devil เลยมันเป็นตัวเหมือนไอโดเมียเลยเนี่ย
ใช่มันก็คือไอโดเมีย แต่ว่าพอมาคิดไปคิดมาเราก็ได้เลือกชื่อนี้ดีกว่า
ไอเดีย เป็นพอมันมีชื่อนี้โผล่ขึ้นมาครับเป็น Time Stopper ก็เอ้ยรู้สึกว่า ก็เป็นสิ่งที่เราชอบเลย
ใช่ครับ
เหมือนกับการที่เราได้อยู่ด้วยกันมันทำให้ทุกอย่างได้หยุดเวลา กับทุกคนเลยนะครับ
ใช่ก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาหยุดเวลาไปกับพวกเรา
ครับ
ตอนที่เจอแฟนคลับครับผม
อืม
รู้สึกว่า มีความสุขมากๆมันมีความสุขจนทุกอย่างมันผ่านไปไวเหลือเกินเราอยากจะหยุดเวลาตรงนี้ไว้อยากจะอยู่กับทุกคนให้ได้นานที่สุดเท่าที่ทำได้อะไรอย่างนี้ครับผม
อือฮึ อืม ผมหยุดเวลาน่าจะในคอนนี้แหละครับรู้สึกว่าอยากเป็นในปีนี้น่าจะหยุดเวลาในช่วงวันนั้นนะครับ
ครับช่วงคอนเสิร์ต พี่เขาเข้ามาเติมเต็มความมั่นใจครับ
อืม
ก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแล้วกันเอางี้ดีกว่าผมรู้สึกว่าผม
อืม
เป็นคนที่ค่อนข้างขี้กังวลด้วยแต่พอพี่เพิร์ธเข้ามาผมรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยความกังวลในส่วนตรงนี้ผมหายไปเลย ทุกอย่างทุกครั้งที่ต้องทำอะไรก็จะมีพี่เขาคอยบอกตลอดว่าแบบเฮ้ยทำไปเถอะน้องแบบทำให้เต็มที่ที่สุดพอผลมันจะออกมาเป็นยังไงมันจะออกมาดีหรือไม่ดีอย่างน้อยเราทำเต็มที่แล้วผมก็สบายใจขึ้นแบบเยอะมากๆจากคำพูดนี้ครับใช่
ผมรู้สึกการ support นะครับการ support มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยส่วนใหญ่คือแบบหายากมากนะ ผมรู้สึกว่าผมอยากให้น้องคนนี้แบบไปได้ไกลมากๆเลยนะครับไม่เคยแบบ คิดไม่ดีกับเขาเลยเนี่ยคืออยากดันเขาไปเรื่อยๆนะฮะ ให้เขาทำในสิ่งที่ชอบแล้วก็รู้สึกว่าแต่ละคนมัน support กันนะครับในสิ่งที่ตัวเราเป็นกันเองแล้วโดยที่มันไม่มีความแบบความเห็นแก่ตัวอะไรอยู่ในนั้นมันเหมือนกับมันมีแต่สิ่งดีๆที่แบบอยากให้กันและกันครับ
ของผมเป็นพี่เพิร์ธพาไปสนิทกับพี่ๆในกองแล้วกันตอนนั้นเป็นตอนแรกสุดเลยที่ผมเข้ามาใน
อืม
สายรหัสเทวดาครับผมตอนนั้นเขาก็เป็นช่วงแรกๆที่ผมเดินเข้าไปในกองอ่ะก็จะไม่รู้จักพี่ในค่ายเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะพาไปทำความรู้จักก็รู้สึกว่า
อืม
เหมือนมีคนพาไปละลายพฤติกรรม
อืม
เราก็ไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนั้นแล้วกันวันใน LL ต้าเขาถอดเข็มขัดให้ผม คือเข็มขัดมันหลุดของผมมัน
อ๋อ
เอวใครสักคนไม่รู้แม่งเอวสลิมเกินอะเอวแบบ
เอวเล็ก
เอวเล็กมากแล้วเราต้องสลับลิฟต์กันใช่ป่ะครับที่มันเป็นรอยเป็นบอลลูนขึ้นไป
ครับ
แล้วโอ้โหเอวใครสักคนเนี่ยแม่งผอมเกิน ผม
คาดไม่ถึง
คาดไม่ได้แล้วมันแบบปรับสายไม่ได้ครับ
ใช่แล้วผมหันไปเห็นพอดีก็แล้วของผมมันหลวมไง
หลวมก็เลยต้าก็เลยจะสลับให้ผมเลยตอนนั้นเลยนะก็เลยว่าเฮ้ยไม่เป็นไรอะไรเนี่ยก็เลยรู้สึกประทับใจน้อง ตรงนั้นเลยนะครับ
จริงๆผมถอดไม่ได้จะให้เราจะปรับสาย
ดีมากเลยต้าขอบคุณมากครับ
มันหลวม
กูไม่ประทับใจอะไรมึงอะ
หยอกหยอกหยอกแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า พี่เขาทำแล้วใจฟูก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่ไม่เล่นคอนเทนต์เลยทุกวันนี้เนี่ยผมใจฟูมากๆที่พี่เขาแบบยอมเปิดใจแล้วก็ยอมมาทำกับผมรู้สึกว่า ไอ้จำคอนเทนต์แรกได้ไหม
จำได้ไอ
คอนเทนต์ทีรามิสุเค้ก
้บายบายอะไรสักอย่าง
คือมันเป็นคอนเทนต์ที่น่ารักมากแล้ววันนั้นผมเครียดมากว่าผมจะชวนพี่เต้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเป็นช่วงแรกๆที่เราเจอกันเลย
เต้น อืม
ผมก็เครียดมากแต่พอพี่เขายอมทำโดยที่แบบ ไม่อิดออดไม่อะไรเลยอ่ะผมก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่แบบยอมให้ผมเข้าไปในโลกเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม พอเราไม่ไป fix ตัวเองเหมือนที่บอกนะครับมันโอเคมันสนุกมากเลยในการใช้ชีวิตการไลฟ์นะครับไม่สมัยก่อนไม่ชอบไลฟ์แบบ
จริง
จะมาพูดอะไรก็เราไม่รู้จะพูดอะไรใช่ไหมเราก็รักแฟนคลับแหละแต่เราบางทีเราไม่รู้ว่าคนอะไรบ้าอะไรจะมาพูดคนเดียว ใช่ไหม
<laughs> ผมเข้าใจ
ตอนนั้นน่ะตอนแบบเด็กๆอะที่คิดอะ
คือเข้าใจเลยอ่ะเพราะผมก็เป็นเหมือนกันอ่ะผมก็เป็นสายเนี้ย
ใช่ อ๋อต้าจริงต้าก็เหมือนผมนะ
ใช่ผมไม่ไลฟ์เลย2 ปีคือไลฟ์ได้ประมาณครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
อะไรอย่างนั้นเพราะว่าเราไม่รู้จะพูดอะไรนะพี่
ใช่ มันไม่รู้จะพูดอะไรแต่พอแบบมีต้าครับมันเลยเหมือนกับในสิ่งที่เราอยากทำมันก็เลยมีน้องเขาอยู่ด้วยแล้วก็การไลฟ์มันก็เหมือนเป็นการขอบคุณแฟนคลับได้คุยกับคนที่เขาแบบรักเราอะไรเนี่ย
ใช่ครับผม
ใช่ รถแบบน่าจะมีอะไรมันๆอีกยาวเลย
เรายังเหลืออะไรที่ยังไม่ได้ทำอีกเยอะ
ใช่ เลย
อีก3 ปีคงได้เห็นเราในอีกมุมหนึ่งที่ดูโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
ดูโตขึ้นอะไรบ้างครับ จริงๆต้องขอบคุณต้ามากครับก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจเสมอที่แบบได้ทำงานกับน้องแล้วก็ดีใจที่หา partner ที่แบบไปไหนไปกัน ทำอะไรโคตรสนุกเลยนะครับแบบไม่แทบ ไม่ค่อยมีขัดกันนะแบบเราคุยกันบางอันไหนเราไม่ชอบแล้วก็เอาโอเคไม่ชอบโอเคก็เข้าใจกันอันไหนที่ชอบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแทบไม่มีเรื่องทะเลาะเลยแล้วก็ ดีใจมากๆ
ดีใจมากๆเหมือนกันครับที่มีพี่เข้ามาเป็น partner
ครับ
รู้สึกว่าช่วงชีวิตในการทำงานของผมตอนนี้มีความสุขมากๆทุกอย่างมัน flow ไปหมด มันดีไปหมดครับอยากทำงานร่วมกับพี่ไปนานๆอีกนานๆแล้วก็ขอให้ในช่วงระหว่างเวลานี้ที่เราทำงานด้วยกันไม่มีปัญหานี่ครับผม
อืม ครับ ดีขอบคุณครับ
รักกันดีตีกันตายฮะ
ใช่ครับคิตตี้
ที่เป็นเทนนะครับ
เดือดนะฮะ
หยุดเวลาครับทุกคนจะมาหยุดเวลาเป็นพวกเราครับ
นี่ ลืมตาครับ
หายใจครับ
ข้าวไข่เจียวฮะ
ข้าวไข่เจียวครับ
กินแล้วเถอะฮะ
พูดไปเรื่อยครับ
ครับ ยิ้มแบบยิ้มแก้มแดงๆนะยิ้มเองยิ้ม
ไม่พี่ต้องทำให้ดูดิ
ไอ้คิดที่อะไรนี่นี่นี่ยิ้มแล้วนี่นี่นี่
พี่ต้องทำให้ดูดิ แหม
ประมาณนั้นฮะ
นี่ ทำหน้าอดุมเจาะครับ
หลุมเจาะ
นี่แบบเขินๆ แบบจะยิ้มยิ้มจะยิ้มก็ไม่ยิ้ม
แบบฮอปแบบฮอปเก็บฮอป
แบบฮอป
โอ้หลายคำมาก
หลายคำมากเลยแต่ว่า เอาที่พูดได้แล้วกันพี่
เออ
เอาที่ออนได้อะ
น้องชายนะส่วนใหญ่เป็นแบบน้องชายเลยนะครับ
พี่เพิร์ธพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ครับ โอ้เจอกันเจอกันเฮ้ยเจอกันเจอกันเจอกัน
ใช่
ใช่ป่ะ
ก่อนกลับบ้านก็กอดขอบคุณ
ใช่
แล้วก็เจอกันเจอกัน ครับ
โคตรเหนื่อยเลยว่ะ
ให้กำลังใจ
อ๋อ
ให้กำลังใจให้กำลังใจ
เออ อ๋ออ๋อนี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็เสร็จ
แป๊บเดียวก็เสร็จ
มันใช่
เอาหน่อยดีวะพี่
เออเนี่ยเอาใช่ไหมไปเอาหน่อยพี่เออ
เอาหน่อยไหมพี่ ไปเอาหน่อยพี่ ใช่
เออใช่ฮะ
ถ้าหายไปวันหนึ่งเหรอ
ถ้า หายไปวันหนึ่ง
หายไปวันหนึ่ง
โทรหาแม่ก่อนครับโทรหาแม่เขา โอ้เอ้ยต้าไปไหนอะไรเนี่ยเขาเออนี่
เอ้ยเขาทางแม่
เขาทางแม่เขาทางแม่
เฮ้ย ผมก็คงโทรไปหาเขา
ก็โทรไม่ติด
โทรอ๋อโทรไม่ติดโทรไม่ติด
โทรไม่ติด
<laughs> โทรไม่ติดเหรอก็คงติดต่อคนรอบตัวเขาแหละครับ
ติดต่อคนรอบตัว
ใช่อาจจะเป็นแม่แอด
แม่แอดใช่
อืม
ลุยเลยน้องชาย นี่ฮะ
support เสมอพี่
อ่า
ครับผมก็ขอฝากเพิร์ธแซนต้านะครับผมกับปกนิตยสารแพรวในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับผมฝากทุกคนด้วยนะฮะ
ฝากด้วยครับ